ครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลานะครับ สองห้าหกสี่ อันนี้เป็นต้น กระทุ่มบก หรือภาษาอินเดียเขาเรียกเป็นภาษาบาลีว่ากระถ้ำพระ กระถ้ำพระกระทุ่มบก หรือต้นตะกูเนี่ยนะครับ ผมเห็นมันตกอยู่ข้างทาง ใต้ต้นแล้วมัน จะตายนะครับ ถ้าไม่ตักมา ก็เลยลอง เอามา เอามาเลี้ยงดูครับ ถามว่าเลี้ยงเอาไว้ทำไมก็ ผมเห็นรูปร่างมันเหมือน กระทุ่ม คือไปหาต้นกระทุ่มน้ำกระทุ่มนาเนี่ยครับเพื่อที่จะเอามาต่อต้นยอดกระท่อม ไม่เจอที่เชียงราย หายากมาก เลยไปเจอต้นอันนี้ครับ เห็นยอดแล้วก็ลูกมันเหมือนต้นกระทุ่ม แต่ต้นมันใหญ่มากก็เลยลองลองเอามา บังเอิญบังเอิญไปหาต้นกระทุ่มแล้วเจอ ลองเอามาเลี้ยงดูแล้วก็เดี๋ยวจะลองเอายอดกระท่อมมาต่อ อันนี้เป็นต้นกระท่อมนะครับ พันหางกั้งแดง นี่นี่ต้นกระท่อมที่ผมเพาะไว้ ลองเพาะเล่นๆนะครับ ไม่ได้ตั้งใจขาย แต่เอาไว้ปลูกเองชอบครับ <laughs> นี่นะครับ ดูที่ว่าเขาจะรอดไหม เขาขึ้นอยู่ที่ถนนแล้ว ถ้าผมไม่ตักมานี่รถเหยียบตายแน่ ก็เลยลองเอามาเพาะดูนี่เริ่มเริ่มแล้วนะครับ เขาเป็นต้นไม้ที่แปลกมากที่เวลาขึ้นใต้ต้นแล้ว ขึ้นง่ายแต่ตายตายง่ายด้วยครับ ถ้าเราไม่เอามาดูแลเนี่ย คิดว่าน่าจะตายครับ เดี๋ยวลองติดตามคลิปต่อไปนะครับว่า เวลามันโตแล้วจะเป็น ยังไง ผมจะเลี้ยงรอดไหม ลองแยกหลายต้นและตายหมด <laughs> ฝีมือยังไม่ถึง ครับ